เวลาพูดถึงการทำเกษตรสมัยนี้เนี่ยหนึ่งในการตัดสินใจที่สำคัญมากๆเลย อาจจะไม่ใช่เรื่องว่าจะใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ แต่เป็นการเลือกบ้านหลังแรกที่ดีที่สุดให้กับต้นกล้าของเรา ซึ่งก็คือวัสดุเพาะนั่นเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกสงครามระหว่าง 2 ตัวเลือกหลักๆ กันครับ
เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กับคำถามที่หลายคนอยากรู้ ตกลงแล้วอะไรกันแน่คือวัสดุเพาะที่ดีที่สุดจริง ๆ บอกใบ้ให้ก่อนเลยว่าคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวอย่างที่เราคิดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกแรกกันก่อนเลยครับ แชมป์เก่าที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพีทมอสที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนมาตรฐานของวงการเพาะปลูกที่ใครๆก็ต้องรู้จัก
รู้ไหมครับว่าพีทมอสเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดินธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือซากพืชโบราณ คือมันเกิดจากการทับถมของมอสชนิดพิเศษที่เรียกว่าสแฟกนัมมอสมาเป็นพันๆปีเลยนะครับ ในพื้นที่ที่แบบต้องชื้นและเย็นจัดเท่านั้น ซึ่งกระบวนการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้มันมีคุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนใคร
จุดแข็งที่สุดเลยนะ ที่ทำให้พีทมอสกลายเป็นราชาแห่งวัสดุเพาะ ก็คือความสะอาดของมันเนี่ยแหละครับ คือมันปลอดเชื้อโรค ปลอดเมล็ดวัชพืชแทบจะ100%เลยทำให้เวลาเราเพาะเมล็ดพันธุ์แพงๆเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเน่าหรือเป็นโรคก็น้อยลงไปเยอะ แถมยังมีค่า CEC สูงปรี๊ด ซึ่งถ้าใช้อธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนกับเป็นแบตเตอรี่ชั้นดี ที่คอยดูดซับปุ๋ยเก็บเอาไว้ แล้วค่อยๆ ปล่อยให้รากพืชดูดไปใช้ได้เรื่อยๆ ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน เหรียญมันมีสองด้านเสมอครับ ในความสมบูรณ์แบบที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันก็มีด้านมืดซ่อนอยู่เหมือนกัน และนี่คือประเด็นใหญ่เลยครับ อย่างแรกคือเรื่องสิ่งแวดล้อม พีทมอสเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ การขุดขึ้นมาใช้แต่ละครั้งเนี่ย คือการทำลายระบบนิเวศที่ใช้เวลาสร้างตัวเป็นพันๆปีเลย แถมยังปล่อยคาร์บอนออกมาเพียบ ส่วนในแง่การใช้งานจริง ใครเคยใช้จะรู้ดีเลย ถ้าเผลอปล่อยให้มันแห้งจนแข็งโป๊กเมื่อไหร่แล้วก็ การจะรดน้ำให้มันกลับมาอุ้มน้ำได้เหมือนเดิมนี่เป็นอะไรที่น่าปวดหัวสุดๆ ไปเลยล่ะครับ
เอาละพักเรื่องของแชมป์เก่าไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูผู้ท้าชิงกันบ้างครับ เป็นพลังจากท้องถิ่นของเรานี่เอง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ของที่เอามาใช้ทดแทนแบบถูกๆนะครับ แต่มันคือวัสดุเพาะชีที่มีชีวิต และมีพลังในตัวเองจริงๆ
ทีมนี้เนี่ยมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ 2 ตัวครับ ตัวแรกคือขุยมะพร้าว ซึ่งทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลัก เราอาจจะเรียกมันว่าเป็นฟองน้ำแห่งธรรมชาติก็ได้ ส่วนตัวที่ 2 นี่คือหัวใจของทีมเลย นั่นก็คือมูลไส้เดือนครับ หรือจะเรียกว่าเป็นโรงงานปุ๋ยชีวภาพขนาดย่อมๆเลยก็ได้
มาดูที่ขุยมะพร้าวก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีคือความสามารถในการอุ้มน้ำที่ดีเยี่ยมมาก บางทีดีกว่าพีทมอสซะอีก แต่มันมีจุดที่ต้องระวังให้ดีเลยครับ คือในขุยมะพร้าวเนี่ยมันมีศัตรูตัวร้ายซ่อนอยู่ นั่นก็คือสารที่เรียกว่าแทนนินครับ ถ้าเราไม่ล้างมันออกให้ดีซะก่อน สารตัวเนี้ยจะไปขัดขวางการโตของรากทำให้ต้นกล้าของเราโตช้าหรือว่าแคระแกรนไปเลยก็ได้
ส่วนมูลไส้เดือนนี่แหละครับ คือพระเอกตัวจริง มันไม่ใช่แค่ปุ๋ยธรรมดานะ แต่มันคือระบบนิเวศที่มีชีวิตเลยก็ว่าได้ คือมันอัดแน่นไปด้วยกองทัพจุลินทรีย์ดีๆ อย่างบาซิลัส หรือไตรโคเดอร์มาที่คอยช่วยปกป้องรากพืช แล้วก็ยังมีฮอร์โมนพืชตามธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการเติบโต แถมยังผลิตเอนไซม์พิเศษที่ช่วยต่อสู้กับเชื้อราและแมลงได้อีกต่างหาก สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายดีแล้ว ก็ได้เวลาจับทั้งคู่ขึ้นเวทีมาปะทะกันแบบหมัดต่อหมัด ในเชิงวิทยาศาสตร์กันเลย มาดูกันชัดๆไปเลยว่าใครมีดีด้านไหนกันบ้าง ยกแรกครับ เรื่องการจัดการธาตุอาหาร พีทมอสเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับผ้าใบเปล่าๆเลยครับ คือมันไม่มีสารอาหารอะไรมาให้เลยทำให้เราสามารถควบคุมสูตรปุ๋ยที่เราจะเติมลงไปได้แบบเป๊ะๆ100%ในขณะที่วัสดุผสมท้องถิ่นเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับ มันมีชีวิต คือมีธาตุอาหารพร้อมเสิร์ฟมาให้พืชได้กินตั้งแต่เริ่มปลูกเลย ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าดูเรื่องธาตุอาหาร พีทมอสจะเฉื่อย คือว่างเปล่า ในขณะที่วัสดุผสมท้องถิ่นจะมีชีวิตชีวา พอมาดูเรื่องโครงสร้าง พีทมอสใช้ไปนานๆอาจจะยุบตัวได้ แต่ขุยมะพร้าวมีเส้นใยที่แข็งแรงทนทานกว่า และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องชีวภาพครับ พีทมอสจะเน้นความปลอดเชื้อ แต่ฝั่งวัสดุผสมท้องถิ่นนี่คือขุมทรัพย์ของจุลินทรีย์ดีๆ เลย เอาล่ะ หลังจากที่เราเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของทั้งสองอย่างกันไปแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราควรจะเลือกใช้อะไรดีล่ะ จะเลือกยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด มาดูกลยุทธ์สำหรับมือโปรกันเลยครับ และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยนะครับ คือมันไม่มีผู้ชนะแบบเด็ดขาดครับ ไม่มีว่าอะไรดีกว่าอะไรแบบ100%แต่คำตอบที่ดีที่สุดก็คือ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งานในแต่ละช่วงมากกว่า หลักการง่ายๆก็คือแบบนี้ครับ ในช่วงเพาะเมล็ดที่เราต้องการความสะอาดสูงสุดเพื่อลดความเสี่ยงให้มากที่สุด โดยเฉพาะกับเมล็ดแพงๆเนี่ยพีทมอสคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ แต่พอต้นกล้าเริ่มแข็งแรงแล้ว หรือว่าเราจะปลูกในระยะยาวเนี่ย การใช้วัสดุผสมท้องถิ่นจะให้ประโยชน์มากกว่าเยอะเลย ทั้งในเรื่องต้นทุนที่ถูกกว่า ความยั่งยืน แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานให้พืชแข็งแรงในระยะยาวด้วยค่ะ
แต่สำหรับเกษตรกรยุคใหม่ เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเสมอไปนะครับ เราสามารถใช้แนวทางไฮบริดได้เลย คือดึงเอาข้อดีของทั้งสองอย่างมารวมกัน ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ ขุยมะพร้าวที่ล้างสะอาดแล้ว 2 ส่วน มูลไส้เดือน 1 ส่วน แล้วก็พีทมอสอีก 1 ส่วน วิธีนี้เนี่ยนอกจากจะได้คุณสมบัติที่ดีของทั้งสองอย่างแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนค่าพีทมอสไปได้ตั้ง 50-70%เลยนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ การที่เราเข้าใจจุดเด่น จุดด้อย และธรรมชาติของวัสดุเพาะแต่ละชนิดอย่างลึกซึ้งนี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะยกระดับเราจากเกษตรกรที่แค่ทำตามที่คนอื่นบอก ไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถวิเคราะห์ และตัดสินใจเลือกใช้สิ่งที่ดีที่สุด ให้กับพืชและฟาร์มของเราได้อย่างแท้จริงครับ